นะ ไม่เกินอาทิตย์อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนนะฮะเดี๋ยวมีฝน นะครับ เพราะว่ามันเย็นมาอยู่สองเย็นมาแค่สองวันเองนะมันเย็น แค่เย็นเฉยๆเขาไม่เรียกว่าหนาว แค่เย็น ถ้าหนาวนี่ต้องห่มผ้าใช่ปะแต่นี่มันแค่เย็นเฉยๆอะ เออนั่นแหละ แต่มันก็ยังดีกว่าอบอ้าวดีกว่าร้อนนะเนาะนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอบคุณพี่ทุกท่านนะฮะขอบคุณมากๆครับขอบคุณหลายๆเด้อ นั่งชมตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูไปดูไปดูนะไปดูปลาปลาเพราะที่นี่มืดแล้วนะมืดมากก็ไม่ค่อยดีนะกลัว กลัวอะไรปะกลัวงู นะกลัวงู นะครับ งูอะไรงูเห่า เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่งูธรรมดานะงูเห่า <laughs> ไม่ใช่งูธรรมดาหรือเปล่า <laughs> ขนาดวันก่อนยังเดินหนีเลย เราเห็นแล้วเห็นเราเห็นแล้วลอยข้ามคลองมาแล้วเห็นแล้ว แหมลอยข้ามคลองมาแล้วก็โผล่ไหนพักเดียวนะโผล่ฝั่งนู้นโอ้โหตัวเบลอเลย ยาวเป็นวา เนี่ยส่วนเชือกอันนี้ก็เนี่ยเชือกนี้นะทำให้น้องตกใจหลายเที่ยวเนี่ยเดินมาเนี่ย เนี่ยเชือกเนี่ย นะฮะ ไอเราแหมพอเข้ามาตกใจทุกทีเลยเราคิดว่าอะไรไอ้งูเปล่าหรอกนะฮะเชือก แม่ จริงเลยทำให้ตกใจอยู่เรื่อยเลย นี่ครับ ต้นขนุนต้นขนุน อันนี้บ่อนี้ก่อนปีใหม่เขาเห็นก็จะจับเจ้าของบ่อก็จะบอกเจ้าของบ่อก็บอกเดี๋ยวจับปีใหม่ ก่อนก่อนปีใหม่เขาว่างั้นอ่า เราก็จ้องอะไรเปล่านะฮะจ้องปลาจ้องปลาทับทิมนะจ้องปลาทับทิม ปลากระพงไม่เอาเบื่อเบื่อปลากระพง นะฮะกิน ปลากระพงยอมรับว่า เบื่อปลากระพงไม่อร่อยเนื้อ อยากกินเออ ปลายี่สกเออปลายี่สกก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะปลายี่สกนะนะครับปลายี่สก นี่นะ เอ้าออกยอดอ่ะโอ้โห นี่นะไอไอยอดยอดมะม่วงเนี่ยจะเป็นยอดมะม่วงอ่อนนะถ้ายอดมะม่วงอ่อนๆนะนะครับหน้าฝนนะที่ออกยอดมะ เอายอด เอาไปยำเอาไปยำนะครับเนี่ยยำยำ ยำใบมะม่วงอ่อนนะนะครับอร่อยอร่อยนะฮะเนี่ย แต่นี่มันแข็งป่ะมันแข็งไม่รู้เนี่ยเนี่ยมันแข็ง มันไม่อ่อนนะ แต่ต้องเป็นยอดอ่อนนะเป็นใบอ่อนนะนะครับ อร่อยนะเอาไปยำนะนะครับ ยำเปล่าๆนะฮะยำเปล่าๆก็ยังอร่อยเลยนะฮะเอาไปยำเปล่าๆนะนะครับ นะครับไม่ต้องใส่หมูใส่อะไรหรอก ยำเฉยๆก็อร่อยนะครับยำเฉยๆก็อร่อยนะครับ ดูเดือนดิ เดือนจ้าเดือน มารุมมารุมมารุม มารุมมาแต่ง นะฮะดอก นะฮะเรื่องดอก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 ตุ่มเนี่ยเอาไป แกงส้ม แกงส้ม เห็นว่าเอาไปแกงส้มนะครับ นี่ก็เริ่มมืดอีกแล้ว เดือนเอ้ยเดือน พรุ่งนี้ ตอนนี้ก็จะเต็มดวงแล้วว่าพรุ่งนี้น่าจะ น่าจะเต็มดวงป่ะ ถ้าเต็มดวงนี่ก็คือสิบห้าค่ำสิบห้าค่ำวันพระใหญ่อะ วันพระใหญ่ก็อีกอีกประมาณสองวันมั้งเนี่ยนะประมาณสองวันนะผมว่านะสองวันน่าจะเป็นถึงวันพระใหญ่แล้วเนี่ย นะคิดว่านะคิดว่าคิดว่าสองวันนะครับ นะฮะสองวันวันพระใหญ่